มาถึงโรงงานเลยมาดูการผลิต แล้วก็มาพูดคุยกับเจ้าของด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ธุรกิจประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้วได้ข่าวว่าต้องล่วงหน้านานมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ demand เยอะสุดๆ ตามไปคุยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เดินเข้ามาบุกถึงโรงงานเลยนะคะ ของ Thai Dog House เจอตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับเจ้าของที่นี่พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอค่ะต้องถามหน่อยแล้วว่าธุรกิจนี้เนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไง
ค่ะ
มีความชอบสุนัขมาเป็นส่วนตัวหรือเปล่าคะ
จุดเริ่มต้นของ Thai Dog House เองเนี่ยมันเกิดมาจากวันหนึ่งได้นั่งดูเคเบิลทีวีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่เขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสุนัขที่มีนิสัยก้าวร้าวนะคะ
ค่ะ อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยบังเอิญด้านหลังมันมีบ้านสุนัขอยู่หลังหนึ่งตั้งตั้งอยู่
ค่ะ
ก็เลยบอกแฟนว่าอยากได้จังเลยทำไงดีอ่ะแต่ฉันไม่อยากเสียตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ แล้วพอหลังจากวันนั้นเนี่ยที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยเขาก็เมียมาเซอร์ไพรส์ให้ เนี่ยฉันทำให้เธอนะเนี่ยให้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย คือทำบ้านสุนัขมาให้เลย
ใช่ ใช่ ตามแบบที่เราอยากจะได้ด้วย
เท่ากับธุรกิจนี้เพิ่งเริ่มมาเพียงสองปีครึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าเติบโตอย่างรวดเร็วไหมคะ
ใช่แล้ว ก้าวกระโดดเลยค่ะ
ก้าวกระโดดเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยคือแต่แต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์นะคะ ก็จะมีดีไซน์เป็นของตัวเองใช่ไหมคะทีนี้ของเราเนี่ยก็จะทำกิมมิคของมันก็คือหนึ่งเนี่ยเราอะทำรับออกแบบ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่ออกแบบบ้านสุนัขเนี่ยให้ตรงความต้องการของตรงความต้องการของลูกค้านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะ create มันออกมาด้วย
ได้ข่าวว่ามีติดแอร์ด้วยใช่ไหม
Yes sir <laughs>
<laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องติดแอร์นี่ทำไมทำไมเอ่อเจ้าของสุนัขบางคนถึงเลือกที่จะให้บ้านของสุนัขเนี่ยติดแอร์แล้วทำไมที่นี่ติดแอร์ต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ได้ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของการติดแอร์ให้สุนัขเนี่ยต้องบอกก่อนสุนัขเนี่ยมีหลายพันธุ์มาก
ค่ะ
ซึ่งแต่ละพันธุ์ก็จะมีความต้องการในส่วนของเขาแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นพวกไซบีเรียนเซนต์เบอร์นาร์ดนะคะ ที่มีความต้องการในอยู่ที่อากาศเย็นๆสูงเนี่ยจำเป็นจะต้องติดแอร์ให้เขา
อืม ค่ะ ตกหลังนึงเนี่ยราคาขายเริ่มต้นแล้วก็ไปแพงที่สุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
เอ่อเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ จนถึงแสน up ราคาขึ้นอยู่กับแบบขนาดแล้วก็ requirement ต่างๆ
ค่ะ
ในส่วนของ option ที่ลูกค้าต้องการสั่งเพิ่ม
ก็คือแล้วแต่วัสดุนั่นเอง
ใช่
อย่างตอนนี้เนี่ยมีลูกค้าในเมืองไทยมากมายขนาดนี้แล้วเนี่ยมีลูกค้าที่เมืองนอกไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ มีติดต่อมาหลายรายเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกส่วนใหญ่ที่ติดต่อมาจะเป็นแถบยุโรป พวกอิตาลีเยอรมันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่ากำลังการผลิตของเรายังยังยังค่อนข้างมีจำกัดอยู่ แต่ว่าในส่วนของแผนการตลาดในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนค่ะ
ค่ะ คือกำลังจะส่งไป
ใช่
เอ่อที่ต่างประเทศแล้ว ตอนนี้เริ่มมีส่งไปบ้างหรือยังคะ
ใช่ค่ะ
เขาได้เห็นของหรือยัง
ยัง ยังค่ะ มีแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์โชว์ให้เขาคือปกติฝรั่งที่เข้ามาดูคือเข้ามาดูในเว็บไซต์
ค่ะ
แต่ด้วยเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยมันใหญ่ขนาดเนี้ยมันเป็นปัญหาต่อการขนส่งมากนะคะแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็มีคิดกันไว้แล้วแหละว่าจะทำหลังเล็กๆหน่อยที่สามารถน็อกดาวน์ใส่กล่องพับส่งต่างประเทศได้
อืม ใช่ใช่ ค่ะ ต่อเดือนต่อเดือนกี่หลังคะ
ตอนนี้ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบหลังต่อเดือน
ใช่
โอ้โห แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ทำอาชีพนี้มาเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีความรู้ background เกี่ยวกับการสร้างการอะไรมาอยู่แล้ว
จริงๆไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาเลยค่ะ เพียงแต่อาศัยใช้ความพยายามในการศึกษาหาความรู้ แล้วก็ในการพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆใช่
โอ้โห เกิดจากความชอบเท่านั้นเลยตอนนี้กลายมาเป็นธุรกิจแล้ว
ใช่แล้ว
ต่อปีต่อปีสร้างรายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้ย ไม่เคยนับนะ นับไม่ทัน
<laughs> แต่ก็เยอะพอสมควรเถอะใช่ไหมโอ้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจหลักธุรกิจหนึ่งได้เลยนะแถมยังเป็นแบบว่าเอ่อไอเดียใหม่ๆ
<laughs> พอสมควรใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้กับน้องหมาด้วย
ใช่
ค่ะ เอาล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้แล้วก็กิมมิคการทำธุรกิจของ Thai Dog House ขอบคุณพี่เอมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะคะนี่